ห้าโมงกว่าสิหกโมงแล้วพี่น้อง ดวงอาทิตย์สิตกดินแล้ว ครับ ฝนก็ตกมารอบสองแล้วครับพี่น้อง ลิ่นๆรอบสอง บ่แน่ว่าสิมีรอบสามอีกบ่ นี่ครับ บรรยากาศ ดวงอาทิตย์กำลังจะตกดินกำลังจะลับขอบฟ้า บรรยากาศมื้อนี้ครับ แสงแดด อ่อนๆเหลืองๆ ฟังทั้งผีฝนตกพี่น้อง ฟังทั้งบุญแดดออก ฟังทั้งผีฝนตกเด้อพี่น้อง